เหมือนกับเราทำงานย้อนกลับไปที่เดิมคือเรามาตอนที่เสร็จแล้วเนี่ยเราถอดเป็นชิ้นๆเพื่อกลับไปที่เดิมเพื่อดูว่าเขาทำงานมายังไง แล้วเราก็นำกลับมาประกอบตามแบบที่เขาเคยทำมา ให้ให้เดิมที่สุดนะครับ เรือนเฮริเทจเนี่ยเราสร้างขึ้นมาเพราะมันเป็นเพจที่ นำนำเสนอผลงานของบริษัทเก้าอาณาจักรนะครับว่าเราไปทำงานที่ไหนบ้างประเภทไหนบ้างแล้วก็เพื่อเผยแพร่ความรู้ตั้งแต่การชะลอเรือนการบูรณะเรือนเป็นยังไงเพราะว่า บางบางท่านอาจจะนำไปทำต่อหรือหรือนำนำไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมเพราะว่าเราเองก็ได้เปิดเปิดโอกาสให้นักศึกษาเขาเยี่ยมชมได้ระหว่างทำอะไรอย่างนี้ด้วยฮะโดยบริษัทเก้าอาณาจักรทำธุรกิจในส่วนนี้เนี่ยเราทำประเภทการชะลอย้ายเรือนโบราณนะฮะจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งนะครับ ก็ทำมาปีนี้ปีที่สิบแปดละ นะครับก็ย้ายมาแล้วยี่สิบหลังนะครับหลังนี้เป็นหลังที่สิบเก้าครับผมครับ เพราะว่าเราก็ทำธุรกิจประเภทนี้เพราะว่าเดิมเนี่ยเราทำธุรกิจซื้อขายเฟอร์นิเจอร์เก่านะฮะแล้วก็ซื้อตั้งขายตั้งแต่ปีสี่หนึ่ง สองห้าสี่หนึ่งนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยเรือนโบราณประเภทปั้นหยาเยอะกว่านี้มากแต่ว่าซื้อมาจนถึงจุดหนึ่งประมาณสักปีห้าสิบจำได้ว่ามีเรือนหนึ่งเป็นเรือนคุณคุณข้าหลวงของรัชกาลที่เจ็ด นะครับวันนั้นนะตอนที่เราซื้อเนี่ยเรารู้สึกเสียดายเรือนหลังนั้นมาก เราก็ติดต่อผู้ใหญ่ท่านหนึ่งว่าสนใจรับเรือนนี้ไว้ไหมซึ่งพอดีท่านสนใจ เราก็เริ่มต้นธุรกิจนี้ในการชะลอเรือนนี้ไปสร้างที่ สมุทรปราการนะฮะทุกวันนี้ก็ยังยังคงอยู่ชื่อเรือนพลวัตนั่นคือจุดเริ่มต้นเลยนะครับในการทำเรือนประเภทนี้ครับ ความเสียดายเรือนครับคือเราเราซื้อที่เรียนนะเราซื้อเฟอร์นิเจอร์มาเยอะนะฮะแล้วผมเองเนี่ยผมผมผมจบจากแผนกเครื่องไม้ของโรงเรียนเพาะช่างคือเราเรียนเรื่องการบูรณะโดยเฉพาะ นะฮะพวกการเข้าเดือยการบากไม้โบราณเนี่ยเราเรียนมาทางด้านนี้เพราะเราคือหนึ่งในช่างสิบหมู่ด้วยในการทำมณฑปซ่อมงานโบราณอย่างเงี้ยฮะแล้วเพื่อนเราซื้อบ่อยเนี่ยเราเห็นเรือนที่ถูกทำลายไปเรื่อยโดยการที่ว่าเดิมเนี่ย เอ่อ การที่เรือนหลังนี้จะคงอยู่มันเป็นไปได้ยากในในยุคยุคสมัยปัจจุบันนะครับ เอาเรือนอย่างนี้แล้วกันเอาเรือน เรือนวิลล่ามูเซ่แล้วกันเรือนประเสนชิดหลังนั้นก็เป็นเหตุผลหลักเลยคือว่าเจ้าของเรือนนะต้องการชะลอเรือนขายทิ้งไปพูดง่ายๆว่าขายขายทิ้งให้ลงไม้เพื่อนำที่ไปขายให้ดุสิตดีทู แล้วเราก็มีสวนเขาอยู่ตรงนั้นเราก็เลยคิดว่าเออหลังนั้นเป็นหลังที่สอง ก็เลยคุยกับคุณอัธดาคอมันว่าคุณโอ๊คสนใจไหมคุณโอ๊คก็สนใจจะทำ ก็เลยร่วมกันขึ้นมาว่าเออเราเราต้องชะลอเรือนนี้ออกไปซึ่งเรือนเพศนี้หลังนี้ก็เช่นกันฮะก็หลังนี้อยู่สามแสนสิบสี่ ก็เหมือนกันคือพื้นที่ต้องนำไปใช้ประโยชน์ทางอื่น ด้วยด้วยมูลค่าที่ดินนะฮะแล้วก็ คุณคุณกรัดกับกับคุณปักเนี่ยเป็นเป็นทายาทที่รับมรดกมานะฮะก็ซื้อที่ดินแปลงนี้ขึ้นมาซึ่งติดกับบ้านเดิมติดกับบ้านหลังนี้ของเขาเหมือนกันก็นำมาสร้างตรงนี้เพื่อให้มาดูแลง่ายเพราะว่าเรือนโบราณเนี่ยมันต้องดูแลอย่างใกล้ใกล้ชิดอะทิ้งไว้ตรงนั้นเขาบอกถ้าบูรณะมาก็ไม่มีคนดูแลก็เสียหายอีก นี่นะครับเป็นจุดเริ่มต้นคือความเสียดายครับ เรือนโบราณทุกหลังอะไม่เหมือนกันเลย ต้องเรียนอย่างนี้เลยว่าผมยังไม่เคยเจอเรือนที่เหมือนกันเลยสักหลังนะฮะ วิธีการเข้าไม้วิธีการบากไม้วิธีการรับน้ำหนักหรือว่าการการประกอบ เรือนโบราณประเภทนี้จริงๆแล้วคือน็อกดาวน์นะฮะทุกอย่างคือน็อกดาวน์หมดคือบ้านน็อกดาวน์แบบปัจจุบันเนี่ยแหละฮะเหมือนเรือนไทยก็เช่นกันฉะนั้นคือศาสตร์ที่ที่เรามาใช้เนี่ยก็เหมือนที่เรียนนะพอดีว่าเราเรียนทางด้านนี้มาเราเลยค่อนข้างจะมีความความเข้าใจในการทำงานของกระบวนการประเภทนี้เยอะอะไรอย่างเงี้ยฮะเพราะว่าขั้นตอนต่างๆมันมันเหมือนกับเราทำงานย้อนกลับไปที่เดิมอ่ะ คือเรามาตอนที่เสร็จแล้วเนี่ยเราถอดเป็นชิ้นๆเพื่อกลับไปที่เดิมเพื่อดูว่าเขาทำงานมายังไง แล้วเราก็นำกลับมาประกอบตามแบบที่เขาเคยทำมา ให้ให้เดิมที่สุดนะครับ ขั้นตอนนะฮะขั้นขั้นตอนในการทำงานคือความความละเอียดฮะ คือเรือนโบราณเนี่ยก็ต้องเรียนนี้ว่าทำถึงทำไม่ถึง ถ้าทำไม่ถึงก็คือรื้อมาเราก็สร้างไปอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดทำถึงเนี่ยเราเราต้องต้องเข้าใจจังหวะของมันนะครับในการทำเรือนโบราณให้เป็นเรือนโบราณก่อนนะ จังหวะของมันคือว่าส่วนไหนควรเก็บไว้ส่วนไหนควรซ่อมแซมแก้ไข ถูกไหมเพราะว่าการเก็บไว้ร่องรอยเหมือนหลังหลังนี้ก็เช่นกันนะเราเก็บไว้หลายๆจุดเก็บไว้ให้เป็นร่องรอยว่าเรือนนี้มันไม่ใช่สร้างขึ้นมาใหม่นะมันคือร่องรอยแต่โบราณบางร่องรอยเนี่ย ถูกเสือกัดถูกอะไรที่เราเก็บไว้เนี่ยเพราะว่าเพื่อให้รู้ว่าอันนี้มันคือที่มาของมันนะฮะฉะนั้นคือเอ่อความเหมือนความต่างมันก็คือจังหวะของมันนะจังหวะในการทำงานนะฮะว่าเก็บยังไงไว้ยังไงหรือว่าปล่อยยังไงครับ เยอะครับทุกทุกเรือนนะที่เรียนนะว่าทุกทุกเรือนเนี่ยเป็นเป็นครูหมดทุกเรือนมีภูมิปัญญาที่แตกต่างคิดอย่างนี้ฮะเอ่อเรือนปัญญาก็เหมือนเรือนไทยอ่ะแต่ละภาคแต่ละยุคก็วิธีการก็ไม่เหมือนกันฉะนั้นคือภูมิปัญญาเนี่ยเราต้องกลับไปเรียนรู้เขาเมื่อเวลาเราเราถอดเรือน เวลาที่เราถอดเรือนย้ายเนี่ยเราถึงจะรู้ว่าเรือนเนี้ยเคยซ่อมมาแล้วกี่ครั้ง ประกอบขึ้นมายังไงอะไรเงี้ยบางบางเรือนอย่างเรือนเนี้ยฝาเข้านี่คือเข้าด้วยคิ้วอะไรอย่างนี้นะฮะ แต่บางเรือนเนี่ยเข้าด้วยการชักล่องเรือนหลังอีกหลายหลังอย่างเรือนคุณถมยาชูชูกระมลน้องเสด็จย่าเนี่ยอันนั้นคือ บากเสาเข้าไปหนึ่งนิ้วแล้วเสียบเรือนเข้าไปฝาเข้าไปทั้งหมดอันนั้นก็คือเหมือน built-in ธรรมดาเลยครับปกติเลยซึ่งที่เรียนอ่ะอันอันนี้มันมันมันเป็นศาสตร์ของคนรุ่นเก่าทำอ่ะเราทำได้เพราะว่าเราได้ถอดเองอย่างเงี้ยฮะ เพราะว่าถ้าเกิดเรือนไหนที่เราไม่ถอดเองเราก็ไม่มีความมั่นใจเท่าไหร่เรียนตรงๆคือทำได้แต่อาจจะไม่ดีเดิมเท่าเหมือนเดิมครับ ถ้าถามว่าหินที่สุดยากที่สุดเนี่ยผมว่า ทุกหลังยากหมด ยากไม่เหมือนกัน แต่ถ้าถามว่าในการที่มีตัวแปรเยอะเราใช้เวลานานเนี่ยก็คือเรือนหมู่ชุดวิลล่ามูเซ่เพราะอันนั้นมันเจ็ดหลังทั้งหมดอันนั้นน่าใช้เวลาประมาณหกปีกว่าจะครบโปรเจกต์แล้วก็ที่นั่นเออเออพายุเยอะลมแรง ที่นั่นนะยากนะฮะส่วนส่วนมากมีแต่ว่าชำรุดทรุดโทรมมากแล้วต้องแก้ไขเยอะอะไรเงี้ยเหมือนอย่าง เรือนหลวงเอกกิจเสนีอย่างเงี้ยอันนั้นน่ะทรุดโทรมเยอะอันนั้นต้องต้องปรับปรุงเยอะแต่ถ้าเรือนอื่นก็ทรุดโทรมตามกาลเวลาก็ก็ทำได้ครับผมฮะ เราทำเดิมแท้เราจะไม่ค่อยไปใส่ใส่ความเป็นเรามากนักนะฮะก็เหมือนกับว่าลวดลายเดิมเป็นยังไงการเข้าไม้เดิมเป็นยังไงเราทำเดิมหมดเราเราจะไม่ไปใส่ความเป็นตัวเองตรงนั้นนะฮะเพราะเราถือว่าศาสตร์ประเภทนี้ช่างไม้แต่โบราณเขาทำมาก่อนแล้วคือเขาคิดมาจบแล้ว
ทำไมบ้านหลังนี้ถึงย้ายจาก สามเสนมานี่ เพราะบ้านหลังนี้ ตอนที่ไป ล่าสุดเมื่อเมื่อสองปีแล้วสภาพ ค่อนข้างทรุดโทรมมาก หลังคาก็ รั่ว แตกก็เยอะ น้ำก็ไหล ซึมลงมาทำให้ฝ้าเสียหายแล้วก็ตัวพื้นก็เสียหายตัวผนังเสียหายของในบ้านก็ แย่ไปด้วย แม่ก็เลยบอกว่าสงสัยบ้านแล้วบ้านมันก็ทรุดโทรมเอียงเอียง จะว่าเอียงหรือว่ายังไงมันมัน มันแบบเหมือนเป็นคลื่นอยู่ในบ้านทรุดทรุดไม่เท่าไม่เท่ากัน แล้วก็ผลที่ได้ดีใจเพราะว่าออกมาสวยกว่าที่ที่เราคาดคิดเพราะว่าบ้านบ้านเดิมทรุดโทรมแบบถ้าถ้าดูไปดูภาพเก่าก็จะเห็นความแตกต่างเยอะมากเราสามารถฟื้นคืนชีพบ้านให้กลับมาเหมือนกับสมัยที่แม่ ยังเด็กๆอยู่
มันต้องรู้นิยามคำว่าอนุรักษ์ก่อนฮะมันสำหรับผมนะเรื่องนี้ยาวเลย เพราะว่าคำว่าอนุรักษ์เนี่ยเรามองจากตรงไหนก่อนฮะถ้าถ้าเรามองว่าเรือนต้องตั้งอยู่ที่เดิม แล้ว แล้วปรับปรุงเป็นอย่างอื่นได้เช่นผมเห็นเป็นโรงแรมเป็นร้านอาหารเป็นคาเฟ่เนี่ย อันนั้นคือการอนุรักษ์หรือว่าอันนั้นถ้าบอกว่าอนุรักษ์อันนั้นคืออนุรักษ์ด้วยด้วยบริบทของพื้นที่สถานที่ตั้งเดิมถูกไหมฮะแต่ว่าเรือนเปลี่ยนไป แต่เราอนุรักษ์ด้วยการที่บริบทเรือนแบบเดิมแต่ย้ายสถานที่ตั้งไป อาจจะเทียบว่าเราเป็นบีหนึ่งประเภทสองหรือเปล่าไม่แน่ใจนะถูกไหมฮะเพราะว่าที่เรียนนะว่าทุกการย้ายเนี่ยเราไม่ได้มีความประสงค์ที่จะไปขอซื้อบ้านที่เขาอยู่ดีๆมาหรอกนะมันเกิดจากว่า ทายาท ไม่ไม่สามารถจะบูรณะได้อีกแล้วหรือว่าพินัยกรรมมีปัญหาคือว่า แตกไปหลายแขนงเพราะคนโบราณจะมีเป็นเป็นครอบครัวใหญ่คนที่ได้รับพินัยกรรมเนี่ยทุกคนไม่รู้จักกัน นั้นเรือนนี้ก็ไม่มีประโยชน์ที่อยู่ตรงนั้นทุกคนก็ต้องขายที่ดินออกเราก็ไปรับเรือนนี้มาเพื่อไปจัดหาผู้รับคนใหม่ที่มีความเข้าใจและมีความพร้อมในการรับโดยเราต้องสัมภาษณ์เรื่องสถานที่ตั้งคุยถึงปัญหาที่มันเกิดขึ้นเพราะการทำเรือนโบราณเนี่ย มีงบประมาณสูงในการบูรณะแล้วแล้วก็ในการดูแลด้วยถูกไหมฮะแต่ว่า ในแง่การทำงานเนี่ยการทำงานของเราเนี่ยเราก็ไม่เราคิดว่าเราคงจะถึงเพียงแค่การบูรณะดีกว่านะเราเราก็มีความละเอียดรอบคอบมีการเก็บข้อมูลมีการใช้เทคนิคทางเชิงช่างซึ่งซึ่งก็ต้องใช้ความชำนาญอย่างสูงอ่ะ อันนี้ก็ต้องพิจารณาว่าสมควรว่าอนุรักษ์หรือเป็นแค่บูรณะฮะ ขึ้นเยอะมากผมว่ามันเดิมเนี่ยตอนที่เราทำเนี่ย ลูกค้าเนี่ยจะอยู่ในกลุ่มของคนที่สะสมของโบราณเป็นหลักแต่ปัจจุบันนี้ไม่ไม่ใช่ละฮะคือคนทั่วไปก็ มันต้องต้องเรียนว่าเรือนเนี่ยมันมันคือรสนิยมคือมันคือ taste มันมันมีผลถึงภาพลักษณ์ ตอนนี้ทุกคนพยายามสร้าง branding ฉะนั้นเรือนนี้คือ branding ที่มีมูลค่ากว่ารถสปอร์ตนะฮะถ้าเทียบถึงปัจจุบันนะแต่ด้วยมูลค่าการทำพอๆกันนะฮะแต่ว่า character ของบุคคลที่ครอบครองมันแตกต่างกันครับ เราเรา open นะฮะถ้าใครสนใจอะไรถามได้หรือว่ามามาเยี่ยมชมได้เพราะว่าเราเราก็อยากให้มีเกิดขึ้นเยอะๆอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเราคนเดียวก็ไม่สามารถทำได้ทันหรอกครับจริงๆแล้วแล้วเรือนเองก็เกิดการซื้อขายเร็วมากช่วงนี้อะไรเงี้ยเพราะว่าเมืองขยายตัว ความท้าทายที่เรามองอ่ะคือต้องต้องเรียนว่าเราจบทางด้านนี้มาโดยโดยตรงก็เหมือนเราได้ทำงานตรงสาขาอาชีพ มันก็เป็นงานที่เรารักด้วยนะฮะความท้าทายมันคือว่าเราดึงอดีตกลับมายังไงมากกว่ากลับมาตรงจุดไหนที่มันจะเหมาะสมถูกไหมฮะเวลาทำเหมือนเหมือนที่บอกอ่ะเราก็ต้องศึกษาข้อมูลเยอะเหมือนกันเหมือนนั่นสิ่งนี้คือความท้าทายเพราะเรือนแต่ละหลังอ่ะ เป็นคนแต่ละโจทย์หมดเลยเพราะทุกหลังอยู่คนละปั้นยาเหมือนกันแต่คนละพีเรียด บางหลังรัชกาลที่ห้าตอนกลางบางหลังหกตอนต้นตอนปลายเจ็ด แปด เก้ามาเป็นมะนิลาอะไรเงี้ยก็รับอย่างนั้นนะฉะนั้นคือโจทย์ทุกโจทย์ท้าทายหมดครับ